เอ่อ สวัสดีค่ะเจ้านาย เอ่อ คือหนูขออนุญาตไปทำธุระข้างนอกสักสองชั่วโมงได้ไหมคะ
สองชั่วโมง อันนี้คุณจะไปไหนเหรอ
คือ หนูจะไปจ่ายค่าน้ำอะค่ะ ถ้ารอตอนเลิกงานกลัวว่าจะไม่ทัน ถ้าไม่ไปวันนี้ ทางบ้านจะไม่มีน้ำใช้อะค่ะเจ้านาย
อืม สองชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่จริงเรื่องนี้คุณไม่ต้องมาขอลากับผมก็ได้นะ คุณไปลากับผู้จัดการโดยตรงเลย
หนูขอผู้จัดการแล้วค่ะ แต่ผู้จัดการไม่ให้ลา เขาบอกว่าถ้าจะลาต้องบอกล่วงหน้าก่อนสองวันนะคะ
อะไรนะ ต้องลาก่อนล่วงหน้าสองวัน
ใช่ค่ะ
แค่ลาแค่เนี้ยต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนสองวันเลยเหรอ แล้วนี่ใครเป็นคนตั้งกฎอ่ะ
เอ่อ ผู้จัดการค่ะ เขาไม่อนุญาตให้ดิฉันก็เลยต้องมาขอเจ้านายค่ะ
อืม ผมเข้าใจละ ไม่เป็นไร งั้น คุณไปทำธุระของคุณก่อนเลย เดี๋ยวเสร็จธุระแล้วคุณกลับมาทำงานต่อนะ
ขอบคุณค่ะเจ้านาย
อืม ก่อนที่คุณจะออกไปทำธุระ คุณช่วยเรียกผู้จัดการมาหาผมหน่อยนะ
ได้ค่ะเจ้านาย
เจ้านายเรียกพบฉันเหรอคะ
ใช่ เมื่อกี้มีพนักงานแผนกคุณ มาขออนุญาตออกไปทำธุระสองชั่วโมง คุณไม่อนุญาตให้เขาใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ นี่เป็นกฎของบริษัท ถ้าใครต้องการจะลาจะต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนสองวันค่ะ
กฎของบริษัทเหรอ แล้วใครเป็นคนออกกฎ ผมเหรอ ผมไปออกกฎตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนไหน ที่ว่าพนักงานลาต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนสองวันเนี่ย แล้วจะมีใครไปรู้ล่วงหน้าว่ามีเรื่องด่วนเมื่อไหร่ ตอนไหน ถ้ากฎแบบนี้ พนักงานลาต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนสองวัน แล้วผู้จัดการแบบพวกคุณเนี่ย จะไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนสิบวันเหรอ แล้วแบบนี้ คุณจะรู้ไหมว่าปัญหาของคุณอ่ะจะเกิดเมื่อไหร่ แล้วถ้าบ้านคุณเกิดปัญหาก่อนห้าวันสิบวันเนี่ย คุณจะรู้ล่วงหน้าไหม
เออคือกฎนี้ เออคือ
กฎเนี้ย คุณเป็นคนตั้งขึ้นมาเองใช่ไหม
กฎนี้เป็นกฎที่ทุกคนช่วยกันโหวตมาค่ะเจ้านาย
แล้วก่อนที่จะโหวตเนี่ย คุณได้ปรึกษาผมหรือยัง ฮะ คุณได้รับอนุญาตจากผมหรือยัง ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่อง หรือว่า คุณเป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมาเอง บอกมา ใช่หรือเปล่า ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ไม่มีใครรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรอกนะ ทุกคนที่เขาลาเนี่ยเขามีเหตุผลของเขา และการที่คุณตั้งกฎโดยที่ไม่แจ้งบริษัทเนี่ย นั่นหมายความว่าคนนึกถึงแต่ตัวเอง แต่ไม่ได้นึกถึงคนอื่น และเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวมาก คุณลองคิดดูดีๆนะ ผมขอยกเลิกกฎนี้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
คราวหน้าถ้ามีอะไรอ่ะ ต้องผ่านการอนุญาตจากผมก่อนคุณถึงจะไปทำได้เข้าใจไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปยกเลิกกฎนี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โอเคไปจัดการได้ละ
ค่ะ